เอาก่อนอื่นก็สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน วันนี้ อยู่กับฉันบ่าวรถไถซิ่งแล้วก็บ่าวรถไถเงินล้านทางแฟนเพจ วันนี้ฉันจะพาพวก นายทุกคนมา ชมหน้างาน หน้าฝนอีกหนึ่งหน้างาน อ้าว ล้อฟรีลันลอน ตอนนี้ก็ หน้ากล้องของฉันนะตอนนี้ก็เป็นเจ้าฟอร์ด6600นะ T5 แล้วก็ แผนไป ฝั่งนู้นนะ ก็จะเป็น M95 40นะ วันนี้ก็ฉันได้รับเกียรติ จากตัวเองนะมาถ่าย ไม่ใช่จากเจ้าของรถเพราะว่า ฉันยังไม่ได้คุยกันเลยนะ ฉันก็ได้รับเกียรติจากตัวเองมาถ่ายคลิปวันนี้ก็ หน้างานก็เคลียร์ลิงเหมือนเดิมนะ หลังจากที่เจ้าของไร่เขาใช้ L36 ยู ขี้เหอะมาต้อมกันได้หลายเติบแล้วก็จูดนะแต่ว่า ไม่เบิดนะฉันก็เลย ถือโอกาสได้มาถ่ายคลิปเพราะว่าเขารถไถ ใหญ่เติบนะเขามาตำแต่ว่าก็ ไม่อาจทราบได้ว่ามันจะแปลนปุยรวยเหมือน หัวล้านหรือเปล่าแต่ว่าจะทำให้ สุดความสามารถนะ โอเคนะตอนนี้ก็ช่างเรียบได้ทำการเล็งนะว่าจะตำตรงไหนก่อนตรงไหนหลัง เพราะว่าตอนนี้ ไม่เห็นป่องเลยนะ มัน ต้นไม้นี่เขาตัด โพะโพะโพะกันลงหมดเลยนะ เพราะว่ามันเป็นงานที่เขาใช้เลื่อยตัดไปขายแล้วก็ ต่อเตอร์นี่ เหลือเบิดนะ โอเคฉันก็จะอธิบายให้ฟังแค่นี้ ก็ น่าจะเป็นงานเหมาแต่ราคาก็ ยังไม่ได้บอกกันนะว่าเท่าไหร่ ไม่ได้ถาม เนาะ นี่ก็คือเจ้า6600แล้วก็เจ้าคันนี้เป็น M95 นะกำลัง ยูอยู่ฝั่งนั้นก็ บรรยากาศก็ฝนกำลังจะตกลงมานะ ก็อยากให้ทุกคนทุกท่าน เวลาชมคลิปหรือว่าเบิ่งคลิปก็กังล่มนะเพราะว่ากันฝนนะตก ย้อยใส่หัวเป็นอันตรายนะอาจจะเป็นหวัดได้ ห่วย มีเฮลิคอปเตอร์มานะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนตอนนี้ แต่ได้ยินเสียงนะ ถ้ามาแบบหมอๆนี่ก็ตัวใครตัวมันนะตอนนี้ฉันไม่อาจทราบได้ว่าเขาอยู่ตรงไหนโอ้ตรงนี้นะ โอ้ ไหนล่ะ โอ้ ไปแล้วนะ กล้องไม่โฟกัสนะ ฮะ พ่อฉันมาแต่สวน พ่อข่อยมาแต่วันปุ๋ยเขา บ่เกี่ยวกันดอกเฮ็ดไป <laughs> บ่แม่นดอกแม่นสิลงกับตัวปานมันสิกลายไปยัง แต่ว่าบินต่ำเด้ ผมบินต่ำนะเมียมึงวัน บ่ พวกนี้เข้ามาแต่ทั้งอื่นดอก มันเป็น ข้าวเดียวเนาะ เห็นแล้วเว้ยมันบ่ได้สูงเนาะ เอ้าฝนย้อยนะตอนนี้ก็เฮลิคอปเตอร์ไปรถไถจอดนะรถไถยานเฮลิคอปเตอร์เหมือนกัน แต่ว่าก็ภารกิจใครมันนะเขาอาจจะมายามมองหรือว่า มาใส่เบ็ดกบ หรือว่ามายามอีหลง มายามจันนะ โอเคณตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดนะแต่ว่าฉันก็จะถ่ายทำให้พวกนายดูไปเรื่อยนะ เหมากันเท่าไหร่นะตัวนี้ ยังไม่รู้ราคานะ ใช่หรอ ต่อไกลไรราคา เฮ้ย ว่าได้เบิ่งก็เห็นบ่ โอ้ แล่นรถไปไงที อ๋อ คันนี้จอดฝนตก แล้วก็ยานเฮลิคอปเตอร์ลงมาถามแต่ว่าไม่ใช่หน้าที่เขาหรอกนะ เขาก็ไปทำหน้าที่ใครมันนะสงสัยเขาสิไป พุ่นที่บ้านจานพุ่นที่ มันน้องจานพุ่นมองเขามั่งลวดกัน พี่น้องเขมรมามั่งลวดเขาพี่น้องไทยเขาก็เอาโปรตีนไปให้เขาได้ตี้จักอยู่ว่าทหารมันเฮ็ดบ่ได้เนาะ มัน ผิดกฎกระตอกกระแตกเขาก็ ประชาชนแล่นตามมาโดดดู เอาตอนนี้ก็จอดเบิดสงสัยยานเฮลิคอปเตอร์กัน มันต้องไฟจูดเท่านั้นล่ะบ่เห็นมองเฮ็ดแล้วว่าท่าน บ่จักมองสิต่ำ เอาไฟต่ำไฟต่ำเนี่ย เบิ้นเบิ้น เอา ตำต่ออีกแล้วครับเอา เอา ไป ห่วย อ่ะแล้วมือแล้วเว้นเวลาครับมื้อนี้มัน หกลายนะต้องไฟแล้วตำมันน้ำมันเครื่องมาหาด จูดทิ่มไปเลย ฝนตกยมบ่ควรไปใส่ดอก แห้งอะบัน จอดบ่บัน มึงเฮ็ดแนวใดผูกโซ่ มาจังเนี่ยเฮ็ด ก็ไฟต่อยาเฮานี่ เฮ็ดเบียกมัน แล้วมือแล้วเว้นไปอีกครับ ไม่เขาอยู่อัดกันไว้ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าพอแล้วครับผม